ครับ สวัสดี ญาติโยมทั้งหลายครับวันนี้ผยศ ท่านผู้ใหญ่สายวังงอนครับ กับคณะอบต บ้านหมุ้นอันนี้ลูกเขยท่านเลขาครับ มาช่วยกันพัฒนาบนพระธาตุ เพื่อสร้างความเจริญให้หมู่บ้านครับ เป็นการรับผิดชอบของท่านผู้ใหญ่ครับนี่ อันนี้เป็นพระธาตุปฐมลุง สร้างอยู่บนยอดเขาถ้ำผางาม ซึ่งเป็นที่สักการะบูชา ในวันข้างหน้าก็อีกไม่นานก็คงจะมีเทวดามาช่วยกันสร้างให้มันเสร็จครับ <laughs> แล้วก็วันนี้มีมีรถมาไถด้วย อันนี้รถของยมศักดิ์ นี่บริเวณข้างใน ที่จะได้มี โยม จากชลบุรีหรือว่าจากสายของหลวงตามะ ได้นำ พระแก้วแดงยี่สิบ ยี่สิบเก้านิ้วมาประดิษฐานไว้บนนี้ ก็ อีกไม่นาน ส่วนนี้ก็เป็นพระผงของหลวงตามะที่ อาตมาได้นำมาฝากกระแสเอาไว้ข้างบน ได้มาสวดจักรพรรดิและนำพระแก้วแดงของป่าธาราภิรมย์มาไว้ พร้อมกับพระผงจักรพรรดิองค์แรกๆที่ได้มาจากแม่ชีแก้ว จากวัดถ้ำผังจากวัด ถ้ำเมืองนะอันนี้เป็นบริเวณภายใน มองไปด้านนอกอันนี้คือทางเข้า ปีหน้ารับรองคงจะมีเทวดามาช่วยกัน อันนี้เป็นวิวทิวทัศน์ทั้งหมดถ้าเกิดตัดต้น เอ่อเศษกิ่งไม้แล้วก็จะสวยงาม นี่บริเวณข้างนอก วันนี้ก็ ในฝ่ายความมั่นคง ของหมู่บ้านมาช่วยกันเยอะแยะ มากมายดี มันพร้อมเพรียงดีนี่ผู้ช่วยประคองครับ ส่วนเสียงผมเป็นผู้พากย์ครับ ตรงนั้นเป็นต้นโพใหญ่ มีต้นโพเกิดมาก่อนที่จะมีเจดีย์แล้ว แสดงว่า เคยมีศาสนาเคยมีสถานที่สำคัญอยู่บนบริเวณนี้ ตามที่ครูบาอาจารย์เคยบอกครับ เพราะถ้ามีต้นโพเป็นสัญลักษณ์ของวัด วารามเก่าแก่ อ่า ยังไงก็มาช่วยกัน พัฒนาพระธาตุร่วมกัน ด้วยเด้อ